สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ และอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม อันนี้ผมพานชัยหนุ่มนครพนม นะครับวันนี้นะครับก็มาถ่ายรีวิวนะครับการส่งนก ของผม นะครับ วันนี้นกผม ส่ง2กล่อง นะครับไปอีสานเหนือ กับภาคเหนือนะครับ มาชมกันนะครับว่า อาจารย์ที่สั่งผมนะครับอยู่ที่ไหนบ้าง นะครับผมแล้วก็สั่งนกอะไร นะครับ อาจารย์ท่านที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นลูกค้าประจำเลยนะครับสั่งนกผมมาหลายครั้งแล้วนะครับ สั่งมา 5-6 ครั้งแล้วนะครับ ถ้า อาจารย์ท่านใดได้ดูคลิปผมนะครับก็จะจำชื่อท่านได้ นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะให้อาจารย์นะครับก็ขอให้อาจารย์ สุขภาพแข็งแรง นะครับร่ำรวยมีเงินทอง นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มาถ่ายให้ชมบรรยากาศ นะครับ อาจารย์ที่สั่งผมนะครับ อาจารย์พลจิตคำนึง นะครับตำบลท่าชนวนอำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย นะครับวันนี้นกผมไปสุโขทัย นะครับอันนี้จะเป็นลูกค้าเก่าผมนะครับอาจารย์สั่งนกผมมาหลายครั้งแล้วนะครับ ซื้อนกผมหมดไปหลายหมื่นแล้วครับ <laughs> อันนี้ผมพูดหยอกนะครับอาจารย์ โอเคนะครับไปดูกันครับว่า อาจารย์สั่งนกอะไรบ้างนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ จะเป็นนก เสียงใหญ่ คาลมจัดนะครับผมจะใส่สายรัดตัดครึ่งหนึ่งนะครับจำนวน2ตัว อีกตัวหนึ่งผมยังสงสัยอยู่นะครับว่าจะเป็นเสียงกลางไปใหญ่หรือเปล่า นะครับให้อาจารย์ไปลุ้นเอา นะครับผมจำนวน2ตัว นะครับส่วนตัวที่2นะครับจะเป็นลูกนก ผมจะไม่ใส่สายรัดนะครับลูกนก นกป่านี้นะครับถ้าไปทำนกต่อจะเป็นนกต่อที่เก่ง นะครับผมจะไม่ใส่สายรัด นะครับผม แล้วก็ตัวที่3นะครับจะเป็นนกเสียงเล็กคารมจัด ผมจะใส่สายรัดตัดสั้น1ข้างนะครับตัวนี้เป็นนกเสียงดีมากนะครับจำนวน1ตัว นะครับรวมทั้งหมด4ตัว นะครับวันนี้นกผมไปจังหวัดสุโขทัย นะครับโอเคครับผมไปชม อาจารย์ท่านที่2นะครับ อาจารย์ท่านที่2นะครับวันนี้นกผมไปบ้านเกิดผมเองนะครับจังหวัดนครพนม นะครับ ผมอยู่จังหวัดชลบุรีพัทยาใต้นะครับมาทำมาหากินอยู่นี่ นะครับ แต่บ้านเกิดผมเป็นคนจังหวัดนครพนม นะครับผมถึงว่า ตั้งชื่อช่องผมพานชัย หนุ่มนครพนม นะครับผมเป็นคนจังหวัดนครพนม นะครับเป็นนายพรานมาตั้งแต่อยู่ป .6 นะครับผม แล้วก็เลี้ยงนกมาตั้งแต่อยู่ป .6 นะครับ ตอนนี้ผมก็42แล้วนะครับ ไปดูนะครับว่าอาจารย์ชื่ออะไรนะครับ อาจารย์ที่สั่งผมนะครับอาจารย์ เลวดี สา สุเชา นะครับ ตำบล หนองย่างซินนะครับรู้จักครับอันนี้ตำบลหนองย่างซินนะครับอำเภอเรนูนคร นะครับจังหวัดนครพนมวันนี้นกไปบ้านผมเองนะครับจังหวัดนครพนม ผมดีใจมากเลยคนบ้านผมสั่งนกผมนะครับที่นครพนม อาจารย์จะสั่งนก ปากโนลีนะครับกับผมตัวนี้นะครับปากโนลีจะเป็นนกขันเพาะ นะครับตัวนี้ขันเพาะมากปากโนลี นะครับปากโนลีเป็นยังไงนะครับปากมันจะออกยาวๆนะครับปากมันจะยาวกว่านกเขา ทั่วไปนะครับเขาจะเรียกว่าปากโนลี นะครับนี่ครับไปดูกันครับอาจารย์สั่งนกอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นนกปากโนลีเสียงกลางไปใหญ่1กุกนะครับจำนวน1ตัว นะครับวันนี้นกไปบ้านเกิดผมนะครับนครพนม นะครับก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลย นะครับที่เชื่อใจผม นะครับผมก็ส่งนกตรงปกทุกตัว นะครับบางทีก็มีอาจจะผิดพลาดบ้างนะครับก็ต้อง กราบ ขอประทานอภัยอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้ซื้อนกกับผม นะครับหรือว่าแบ่งนก นะครับผมก็มาถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับว่าผม ส่งจริง นะครับนกตรงปก ทุกตัว นะครับผม โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามผม นะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน ทุกคน นะครับผมพานชัยหนุ่มนครพนมนะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับโอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม